มาเรามาเฉลยข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะ ในหน้า 30 เหมือนเดิมข้อ 6 ถึงข้อ 10 ข้อ 6 ตัวประกอบของ 15 ก็จะมี 1 3 5 แล้วก็ 15 ตัวประกอบเฉพาะก็จะมี 3 กับ 5 โอเค ไปข้อ 7 24 มี 1 คู่ 24 เนี่ยเวลาคิดเป็นคู่คู่อย่างเงี้ยเวลาครูที่โรงเรียนให้ทำนะ1คู่24 2คู่22แบบนี้3คู่8 4คู่6แบบนี้ ใช่แล้วเรียงจากน้อยไปหามากเลย1 2 3 4 6 1 2 3 4 6 8 12แล้วก็24ซึ่งตัวประกอบเฉพาะคือ2 3 2กับ3ข้อ7ผ่านไปข้อ8 35จะมีตัวประกอบคือ1 5 7แล้วก็35 1 5 7แล้วก็ 35โอเค
75
ใช่5กับ7เก่งมากออร์แกน เป็นตัวประกอบเฉพาะ ข้อ9 81เนี่ย มันจะมีวิธีการก็คือ1คู่กับ81 2ไม่ได้3คู่27นะลองเอา81ไปหารด้วย3เอง4ไม่ได้5ไม่ได้6ไม่ได้7ไม่ได้8ไม่ได้9คู่9อ่ะถ้าเมื่อไหร่เจอตัวมันเองแล้วก็จบเลย1 3 9 27แล้วก็81ข้อ9 1 3 9 27แล้วก็81ซึ่ง ตัวประกอบเฉพาะคือเลข3มันเอง เห็นไหม ไปข้อ10นะครับ117 1คู่117 117 1คู่117 1คู่117 2ไม่ได้117หารด้วย3 3 3 9 3 9 27 3 1 3 3 3 9โอ้ยไม่ใช่อันนี้เขาเรียกแยกตัวประกอบมันจะเป็น3คูณ3 9 3คูณ3 9โอเค4หารไม่ลง5หารไม่ลง6ไม่ลง เป็นเลขคี่นะเลขคี่จะหารด้วยเลขคู่ไม่ลง7ไม่ลง8ไม่ลง9จะลง สูตรลัดเวลาดูว่าอะไรหารด้วย9ลงไหมเขาบอกให้เอาตัวเลขพวกนี้มาบวกกัน ถ้าผลบวกที่ได้หารด้วย9ลงมันจะหารด้วย9ลง1บวก1ได้2 2บวก7ได้9นะครับโอเค117หารด้วย9 9 1 9 9 3 27มันจะเป็น9คูณ3โอเค คำตอบข้อ10น้องๆทำแล้ว ตอบ1 3 9 13 39และ117ซึ่ง ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะก็คือ9กับ13นั่นเอง นี่เรียบร้อย นะครับข้อ10เรียบร้อย ไปต่อไปข้อ5ใหญ่ นะครับซึ่งก็อย่างที่ครูบอกนะครับว่า มันจะเป็นความรู้ใหม่ ขีดเส้นใต้คำว่าแยกตัวประกอบ คำสั่งของเราเนี่ยเขาให้แยกตัวประกอบ ขีดเส้นใต้คำว่าแยกตัวประกอบเดี๋ยวคุณครูที่โรงเรียนเขาจะถามนะว่าแยกตัวประกอบคืออะไร จำไว้ แยกตัวประกอบคืออะไรจำไว้ แยกตัวประกอบคือ การเขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ การแยกประกอบคือเขียนในรูป การคูณ ของจำนวนเฉพาะ ของจำนวนเฉพาะ การแยกตัวประกอบคือการเขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ การแยกตัวประกอบคือการเขียนในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะ โอเคข้อ5 1ย่อย เด็กๆเวลาเขาแยกตัวประกอบเนี่ยวิธีที่เขานิยมที่สุดเนี่ยคือการตั้งหารสั้น เขาจะนิยมวิธีการตั้งหารสั้น เด็กๆ16เนี่ยนะเด็กๆใช้จำนวนเฉพาะหาร ไปเรื่อยๆ2 8 16ใช้เลข2ต่อเพราะยังเป็นเลขคู่ ใช้เลข2ต่อเพราะยังเป็นเลขคู่นี่16เนี่ยมันคือ2คูณกัน4ตัว อ่ะ นี่เขาเรียกการแยกตัวประกอบเพราะครูบอกน้องว่าอะไรครูบอกน้องว่าการแยกประกอบคือการเขียนรูปการคูณของจำนวนเฉพาะนี่ แบบนี้เขาเรียกการแยกตัวประกอบข้อ1น้องเติมไปเลย2คูณ2คูณ2คูณ2 2คูณกัน4ตัวหรือ2ยกกำลัง4นั่นเอง จบ ลองข้อ2ดู ลองอ่านโจทย์ข้อ2ดู เลข25ไหนลองแยกดูซิ25คืออะไรคูณกันได้25 25คืออะไรคูณกันได้ 25เยี่ยม
5 ล้าน
คุณไกด์ตอบ5คูณ5หรือ5กำลัง2ถูกต้องแค่ตั้งหารสั้นทีเดียวจบเลยใช้แม่5ข้อ2นะจ๊ะตอบ5คูณ5เท่ากับ5กำลัง2ไปต่อข้อ3พิ4 2มาครูจะใช้แม่2นะครับครูจะใช้แม่2 เดี๋ยวอธิบายข้อนี้ข้อหนึ่งแล้วเดี๋ยวครูจะให้น้องลองฝึกเอง2 2 4 2 1 2ต่อไปใช้แม่3 3 7 21อย่างนี้เลยนี่ จบเลย เพราะเลข7เป็นเฉพาะแล้วคำตอบข้อนี้จึงตอบ2คูณ3คูณ7ไม่สามารถเขียนในรูปเลขกำลังได้ปึ๊บ ไปข้อ4ลองดูเที่ยวนี้ลองทำเอง ข้อ4เลข60อ่ะใช้แม่2ก่อนเร็ว เด็กๆใช้แม่2ก่อน ถามได้นะ คุณไกด์กับคุณออร์แกน คุณชีต้า คุณยูรูคุณซา กิลีนนะครับก็ ไลน์มาถามได้ตรงไหนไม่เข้าใจนะครับที่ครูพูด วันนี้ครูกำลังให้น้องๆทำข้อ4อยู่ เยี่ยม ใช้แม่2เป็นไงบ้าง โอเคนี่ออร์แกนต้องตั้งหารสั้นทดลงไปในหนังสือได้เลย2คูณ3ได้6ใช่ไหม2คูณ0ได้0นี่ เลข30ยังคงเป็น จำนวนเฉพาะยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะยังเป็นเลขคู่เอาครูใช้แม่2ก่อน2 1 2 2 50เลข15ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะครูใช้แม่3 3 5 15นี่ นะครับข้อที่4จบเลย2คูณ2คูณ3คูณ5 2คูณ2ท่านไกลเสร็จแล้ว2คูณ2คูณ3คูณ5ตอบ2กำลัง2คูณ3แล้วคูณ5ไปต่อข้อ5ลองดู ใช้แม่3 105ใช้แม่3ได้1บวก0บวก5มันได้6เลขใดที่มีผลบวกของเลขโดดหารด้วย3ลงตัวเลขนั้นจะหารด้วย3ลงตัวด้วย ข้อ5นี้ใช้แม่3ได้ครับ ข้อ5ใช้แม่3ได้105ใช้แม่3ได้3 3 9 3 5 15เลข35ใช้แม่5 5 7 3 5 5 7 3 5เรียบร้อย ปึ๊บ105จึงกลายเป็น105จึงกลายเป็น3คูณ5คูณ7จบเลย3คูณ5คูณ7จบเลย ต่อไปข้อ6 150ครูจะใช้แม่2ก่อน เพราะเป็นเลขคู่ ครูใช้แม่2ก่อน เพราะเป็นเลขคู่ ครูใช้แม่ 2ก่อนนะเพราะเป็นเลขคู่ โอเค150ครูใช้แม่2 2 7 14 2 50 3 2 6 3 5 15เอา5 5 25นี่ไง เพราะฉะนั้น150น้องๆทุกคนต้องตอบว่า2คูณ3แล้วคูณ5 2ตัว หรือ2คูณ3แล้วคูณ5ยกกำลัง2นั่นเอง จบปุ๊บ ไปข้อ7นะ210เป็นเลขคู่ใช้แม่2ใช้แม่2นะเด็กๆ210เฮ้ยการแยกประกอบเด็กๆต้องจำนะเดี๋ยวพอหาหรมคนอะไรเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้น210ใช้แม่2 2 1 2 2 50ไปใช้แม่3ต่อ3 3 9 10ลบ9เหลือ1 3 5 15เอาใช้แม่5ต่อ5 7 3 5เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ210ในข้อ7จึงเท่ากับ2คูณ3ได้6 6คูณ5ได้30 30คูณ7ได้210นะครับอันนี้ก็คือข้อ5เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะเป็นการหาหรมโดยวิธีแรกนะครับก็คือวิธีการพิจารณาตัวประกอบ นะครับ